ก้าวดักหนู จับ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 ตัวนี้กัน มันจบแล้วบัตเตอร์ไฟ เนี่ย จับไปแล้วปุ๋ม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 โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อนขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Aleister นะครับ Hoop Jam นะฮะนี่เป็น skin แบบว่าแบบเขาทำ collab กับตัวของบาสเกตบอลในลีกนะครับอเมริกา นะมันเป็น skin ที่ขายในราคาเจ็ดร้อยสิบคูปองนะแต่ว่าเราจะไม่ซื้อครับเจ็ดร้อยสิบคูปองเราจะไม่ซื้อเราจะมาสุ่มกันในหน้าหมุนกระดานนะครับเพื่อ ลุ้นนะครับแบบ prop ต่างๆเปลี่ยนสีชุดนะเปลี่ยนสีเสื้อนะครับอะไรพวกนี้นะมาดูกันว่า กระดานนี้เราจะหมุนกันเท่าไหร่นะครับไปไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะครับไปแล้วหนึ่งนะครับ คือตามสถิติเราก็จะเหมากระดานอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะเหมากระดานนะครับโอเคได้ท่าเต้นนะครับ เป้าหมายของเรานะก็คือให้ได้ skin นะครับกับสีเสื้อสักสีหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วแต่คือ skin ต้องได้ก่อนนะครับ ไม่งั้นถือว่าถือว่าเหมากระดานนะฮะเฮ้ยมาแล้วหนึ่ง เฮ้ยได้อยู่ นี่มัน เหลืองม่วงนี่มันเยเกอร์ใช่เราจำชื่อถูกวะเล หรือเลเกอร์ไม่จำชื่อจำชื่อทีมบาสไม่ถูก วิ่งมาแล้วเพลงวิ่งมาแล้ว เฮ้ยโอ้โห มาแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วสามร้อยคูปอง โอ้
Relax, it was just a joke.
อืม
Relax,
จะครบทุกสีไม่ได้นะ เฮ้ยได้แล้ว โอ้โห
Just love it when things fall apart.
โอ้โห เราเสียไปแค่เท่าไหร่เองนะครับ สี่ร้อยบวกสองร้อยประมาณหกร้อยคูปองเองนะครับโอ้โหได้ทั้ง ท่าเต้นนะครับแล้วก็สีชุดสามอันคุ้มนะฮะคุ้มนะคุ้มนะครับสำหรับคนที่สุ่มนะฮะรอบนี้เราดวงดีนะฮะแต่ว่าเผื่อบางคนอยากรู้ว่ามันเหมากระดานเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวกดให้ดูแล้วกันประมาณพันสี่พันสี่ พันสามพันสี่ประมาณนั้นฮะในการสุ่มเหมากระดาน นะฮะแต่อันนี้ที่เราสุ่มไปเมื่อกี้เราดวงดีมากนะครับมันนะครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ นี่อัพสองนำนะครับตอนนี้ จริง Aleister ก็เป็นตัวที่คนหยิบเข้ามาเล่นบ่อยมานะใน rank มันเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเกิดอีกฝั่งเขาเล่นไม่จังหวะไม่พร้อมกันนี่ตัวอย่างโกงเลย มันจัดการได้หมดเลยไม่ว่าตัวคุณจะเป็นตัวที่เก่งแค่ไหนก็ตามมันจะเป็นแบบว่าคีล่าบัตเตอร์ไฟฟอร์เรนอะไร เจอ Aleister เข้าไปนี่หงอยหมดนะครับโดนจับทีแห้ง นะเราต้องอุ้ยโห โอ้บัตเตอร์ไฟมาได้วะ ไปอีกรอบ ช็อตไปช็อตไปช็อตไป
Dare you to cross.
เฮ้ยหูยเกือบพุกโดน ครับเดินกลับเลนเดินกลับเลน ผ่านมันอะ
Team up? I don't have patience for slow fools.
เราต้องแบบรีบเน้นเวลสี่นะครับก่อนเวลสี่ไม่ค่อยเก่ง น่าจะจบบนนะเมื่อกี้
On my way! Relax, sit back, and watch it all unravel.
เอาวะ เฮ้ยโดดมาแล้วนี่ ทำไม เพื่อนไปไฟกันตรงนั้นวะน่ะ
I'll be the only one laughing.
โลหมดเลยเนี่ย อันดาเฟิร์สบัต ข้างบนโดนสองตัว โอ้โห แทงป้อมให้มา เรียบร้อย แต่เราไอ้นี่ได้นี่ กลาง อะไรนะกาวดักหนูดักจะแฟดได้นี่ลืมไปเลย
Team up?
ได้ปะ
I don't have
เอ้ยได้ <laughs> กาวดักหนู <laughs> ยอดว่ะ สี่แล้วแต่สี่ด้วยเลือดแค่นี้นะ ตามมา ตานี้นะเราต้องแบบไอเทมแบบชิ้นแรกเลยสับเมดสามัญประจำบ้านตัดเลือดที่ทุกคนเขาอยากให้ออกกันนะฮะ คือตอนนี้มันดีตรงที่เราเจอเซเนียลไงออกชิ้นแรกก็โอเคนะ
Sit back and watch it all unravel.
ถ้าไม่มีออกชิ้นอื่นก็ได้นะ วิธีการเคลียร์ wave สุดง่ายนะ ขีดไม้บรรทัดนะแล้วก็กดท่ากดท่าสองไง หมด wave นะ โอ้ยมีทอนข้างหลังนี่วะ จุ๊บ flicker ไปแล้วนี่ไง easy mode ไม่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 บัตเตอร์ไฟอยู่ตรงนั้นบัตเตอร์เพื่อนบัตเตอร์ไฟ มันท้ายก่อน เขาสวนเขาสวนเขามีคนฮิวเขามีคนฮิว ยังไงไม่ไม่มาส่งไม่ดีเลยถอยถอยถอย อยู่มันท้ายก่อน สวย สี่วิมีจับสี่วิ โอ้โห จับจับจับ มันพัดเรียบร้อยสวยเงาโอ้โห เป็น mage เซตที่แท้ true อะ เซตอย่างเดียว จริงๆตีป้อมกลางไม่แตกนะครับยังไม่ถึงห้าที
I'll always get my way. Always.
ครับแปดวิ ตายยังตายแล้ว
Enemy has been defeated.
สี่สามสอง
Your team has destroyed a tower.
ติดกาวดักหนู
Dominating.
เรียบร้อยวะนี่มันตัวแก้ทาง The Flash โดยแท้ทรู
Double kill.
The Flash นี่คือเล่นไม่ได้นะครับ เอาแล้ว
I'll be the only one laughing.
ตี เอ็น ซี ซี ร้อยสวย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเขาเขาไปได้แต่เขากลับเขายังกลับได้ไหม บัตเตอร์ไฟมาจับจับตัวนี้ก่อน มันจบแล้วบัตเตอร์ไฟ
Legendary.
อีกตัวได้ปะเราฟิกเราฟิกไป
Onslaught.
จะตาย อันนี้มันรวดเร็วมากเลยว่ะ แบบกดดันอีสปอร์ต แหม่มทันแล้วจึ๊บ โอ้โหโอ้โหใส่กันยับใส่กันยับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวชิ้นต่อไปน่าจะเป็นนี่ละ
Has been defeated.
อ่ะก็นี่จริงๆเทิดโอ้โห ตายก็ได้ ขี่ไม่ โอ้โหโดนวิ่งไล่มา กำลังจะซื้อกำลังช้อปปิ้งอยู่เลย มีคนมากวนตอนช็อป Lazada นะฮะ ขายของเฉย
Kratos has been defeated.
Team up? I don't have patience for slow fools.
นั่นแหละปะนี่ลุมบน ตัวเราไม่ว่าอีกฝั่งจะเป็นใครนะขอแค่ได้จับ จับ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  กดตุ่มรัวๆ
Nobody shall keep me from having
เก้าวินะเก้าวิ ในลูกผู้ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ นี่โหได้นะ ครับกดปุ่มรัว ไม่ได้ว่ะเด็กเตอร์ไม่ต้องให้เพื่อนช่วยจ่าย damage ไหม เฮ้ยโหฮุกโดน เรียบร้อย กลางวางแผ่นดินกับน้ำทัดไปแล้ว สองวิสองวิ ไม่ถึงมือเรา นี่เราจะใช้ super sense กดจับรัวๆกดจับรัวๆจับรัวๆจับรัว
An enemy has been defeated.
เพิ่ม speed ในการจับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
Double kill. Your team has destroyed a tower.
แต่ว่าเลือดเราน้อยไปหน่อยปะมีเวลาห้าวิสำหรับการจับอีกครั้ง
Sit back and
นะครับวิธีการจับที่เร็วที่สุดในเกมคือการกดจับรัวๆ ไม่ได้แหละไม่มีคนมาแหละไม่สนใจหน่อยเลือดเราน่ารักนะ ไม่ไม่ไม่มันจะจับเราไม่เอา <laughs> กลัวนี่ชนแผ่นดินตายไหม ไม่หลบหน่อยโอ้โหจุกจุกนิดนึง
Double kill.
ย้อนจริงนะ จริงๆอ่ะอ่า Aleister เนี่ยไอเทมแค่สองชิ้นนี้ก็น่าจะพอหลังจากนั้นเป็นของแบบของแท้งของกันตายได้หมดนะครับแต่ว่า ตัวมันไม่ได้จำเป็นต้องแบบแรงแบบแรงสุดๆขนาดนั้น ถ้าแบบว่าแบบในทีมไม่มีคนเคลียร์ creep จริงอาจจะต้องออกแรงหน่อยๆเอาไว้เคลียร์ creep เฉยๆ แต่ถ้าเกิดถามดอยมันไม่จำเป็นต้องแรงไงตัวมันแบบเน้นจับอย่างเดียวเน้นจับกันรอดกับเคลียร์ creep
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่นะเนี่ย จับไปแล้วบุ๋ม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  ให้เขารีเลือด โอ้ จุ๊บกลางวางไม้บรรทัด ตายไหม ตายไหมเฮ้ยเขาไม่เดินกลับอ่ะ เดินไปเดินไปชนเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยไม่ไม้บรรทัด
Legendary.
เราจะได้เราได้จับแล้วเราได้จับแล้วเก็บไว้จับกันไม่จับตัวนี้
Ultimate.
โอ้โห เขาเดินมาตายหมดเลยวะ
Onslaught. Your team has destroyed
อันนี้คือคิวยับยับนะครับแบบว่า ต่อเนื่อง มีจับแล้วจับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีก สวย ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่น Aleister นะฮะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin Aleister ในวันนี้นะ Hoop Jam นะเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากเป็น skin แบบบาสเกตบอลนะใครสายกีฬานี่ skin นี้สวยมากนะเข้าทางเลยสุดๆนะสำหรับ Aleister ใน meta นี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากระดับหนึ่งนะในการไต่ rank นะครับแบบมันจะมีหลายๆคนชอบ draft มันมาเล่นนะแล้วก็ได้ผลดีในการเล่น rank นะไม่ว่าจะเป็น ซี โอ โหมดอ่า Challenge of Valor นะหรือไต่ rank Solo แล้วก็ตามนะครับมันก็จะเล่นง่ายระดับหนึ่งเนื่องจากใน meta พวกนี้มันจะมีฮีโร่ที่แบบว่าแบบ เอ่อแบบจับยากๆเช่นเจอคีล่านะครับเราเจอแบบเอ่อไฮยาเตะเจอฟอเรนติโนอะไรเงี้ยที่มันแบบจับยากๆลิกเตอร์อะไรเงี้ยเอ่อพอเราได้ Aleister มาเนี่ยมันสามารถจับตัวพวกนั้นได้หมดเลยนะไม่ว่าคุณจะพลิ้วมาจากไหนนะครับโดนจับทีเดียวกึกหยุดหมดเลยนะแต่ว่าเอ่อตัว Aleister เนี่ยมันจะเสียเปรียบนะเวลาโดนโถมก็คือทุกตัวเขาวิ่งมาใส่พร้อมกันสมมติแบบ team fight ห้าห้าเนี่ย Aleister ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าสมมติแบบอีกฝั่งเขามีสองตัวเรามีสามตัวอะไรเงี้ยคนเราเยอะกว่าการจับได้หนึ่งตัวมันก็ค่อนข้างได้เปรียบมากไงแล้วก็ใน rank เนี่ยบวกกับที่เขาจังหวะการ fight เนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะ Aleister ถึงเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากในการ draft มาเล่นนะสำหรับคนที่เล่น mage ไม่เก่งมากแล้วก็เออคิดแค่ว่าจับให้เพื่อนเล่นก็ได้นะคือตัวมันก็เคลียร์ creep ไม่ยากมากนะครับแล้วก็เน้นไปแค่การจับศัตรูที่แบบเป้าสำคัญสำคัญให้ได้เนี่ยก็เพื่อนก็จะสามารถฆ่าได้ไม่ยากมากถือเป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำนะสำหรับคนที่เล่น mage ยังไม่คล่องมากแล้วอยากจะทำประโยชน์ให้เพื่อนในตำแหน่งของ mage นะ Aleister ก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถหยิบไปได้ทั้งในตำแหน่งของ mage แล้วก็ตำแหน่งของโรมมิ่งนะแล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ถ้าหยิบไป roam มาเนี่ย mage ตรงกลางต้องเป็นตัวที่เดินเกมเก่งๆหน่อยนะครับแบบว่าแบบเลียวมะนะฮะมาหลอกอะไรอย่างงี้นะครับเล่นคู่ Aleister นั้น late game บอกเลยว่าคนอื่นเนี่ยเดินเข้ามาในโซนไม่ได้โดนจับนะครับตายรัวๆนะครับประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนะฮะ ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน